ก็สวัสดีครับผมมาพบกับต้อมคนเดิมบางนะครับไปดูกันเลยครับผม
เหมาะว่า อยากใส่ วี พี โอ ใส่หัวโต ใส่ไม่ได้ ตั้งแต่ลูกต้องสี่ล้อนะ ทีนี้ไม่สองล้อก็ทำไม่ได้นะครับผม เห็นอะไรไหมเปิดกล้องปั๊บเจอปุ๊บดวงอะไรจะดีถึงขนาดนี้ คือวัดเล่าไปแล้วนะ โดด หลังป้าเลย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย อยู่หรือเปล่า อยู่ ปล่อยไหม เต็มคอ มาเดียวรู้เรื่อง ว่าผมจะปล่อยนะ ดูสิ เต็มคอเลยฟาดเจ็บเปล่า คอใหญ่ด้วย ปลาตัวที่หนึ่ง ของบัตรนักกีฬาออกมา กบที่ใช้ก็เป็น กบยาง ออรัส กับทีมกบยางบุษบา ตัวนี้เป็นออรัสนะครับผม กิจกรรม บี พี โอ Master Class สองพันยี่สิบห้า Fishing Online Tournament นะครับผมปลาตัวที่หนึ่ง แหม พันนักกีฬา เป็นกบ ยางออรัส ของ ทีมกบยางบุษบา <laughs> ยาก ปล่อยครับผม ไม่ต้องขอด้วยผมไม่ให้ อ๋อ ไม่เลือดนะครับผม นี่ ถอดใบหลิว ถ้ามันเคี้ยว ก็คันที่ใช้นะครับผมซึ่งก็เป็นคัน บี พี โอ อันนี้ผมไม่มีนะคือเลยผมไม่ได้ทำกิจกรรมผมแค่มาล้อเลียนนะครับผม คัน บี พี โอ ยี่ห้ออะไรก็ว่าไป อะไร รุ่นใหม่นะครับผมที่เป็นสติกเกอร์ที่เป็นภูเขาเรียกคันอะไร ชอบนะครับผมไปล่าสุด <laughs> แต่อันนี้คือเรแฮนนะครับผมสองท่อนเราที่ใช้จะเป็นออก้า สายที่ใช้จะเป็น สาย พี อี Super Mimo นี่ ถักแปดเบอร์ สองจุดศูนย์ สี่สิบปอนด์ เป็นสาย stream นะครับผม แต่งรถมาใหม่ด้วยนี่ไงไปไป ตัวลายนี่ก็ชะโดเลย อ้วนด้วย ไป งัดขึ้นมาบนบกเลย นี่นี่นี่รออยู่ ไปครับผม ผักป่าไปเลยนะเมื่อกี้เนี่ย พวกนี้อึดอึ้ง <laughs> ประมาณสี่ขีดนะครับผม ใช้ ตกจนแม่นเลยนะ ตอนแรกวัด กัด ห้างนะครับผม ใช้เหยื่อทราย สองจุดห้า ยังดีนะ อยู่ปั๊บเจอปุ๊บ มุมนี้ไม่เคยแคสเลยนะ ข้างนี้ นี่คืออนาคตนะครับผม ผมได้เจ็ดแปดขีดไปสองตัว แบบนี้นะครับผม สองตัวเบ้งๆอันนี้คือตัวเมีย ตัวที่ได้คือตัวผู้ ถ้าน้ำไม่แห้งนะครับผม อันเนี้ยอนาคตไปละ ใช้ สี่ขีด แต่วางเก็บบ้างอ่ะอยู่อยู่อยู่แล้วนะครับผมอยู่ใต้ คอกแล้วนะ ไม่ได้ตกง่ายๆนะครับผม เป็นผมตกไม้เดียวไม้เดียว ไม่ได้เก่ง ตั้งแต่เกิด เด็กยังเก่งกว่าผม ผม ตกมาสิบกว่าปีแล้วนะไม่ใช่มือใหม่ ลองสิกัดไหม